โครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงเส้นทางกรุงเทพเชียงใหม่เริ่มเดินหน้าแล้วนะคะ โดยวันนี้กระทรวงคมนาคมได้เปิดเวทีระดมความคิดเห็นประชาชนสำหรับการศึกษาและออกแบบก่อสร้างระยะที่หนึ่งช่วงกรุงเทพพิษณุโลกค่ะ โดยการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงเส้นทางกรุงเทพเชียงใหม่ซึ่งอยู่ระหว่างการเตรียมการศึกษาและออกแบบจะแบ่งออกเป็นสองช่วงก็คือกรุงเทพพิษณุโลกและพิษณุโลกเชียงใหม่ โดยเส้นทางส่วนใหญ่นะคะก็จะก่อสร้างในแนวเดียวกับเส้นทางรถไฟเดิมรวมระยะทาง หกร้อยแปดสิบ กิโลเมตรใช้เวลาเดินประมาณเดินทางประมาณ สาม ชั่วโมงด้วยความเร็วสูงสุด สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงผ่าน สิบสอง สถานีสามารถขนส่งผู้โดยสารได้ แปดร้อย คนต่อเที่ยวราคาค่าโดยสารเฉลี่ย สาม บาทต่อกิโลเมตรหรือว่าประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง สองพันหนึ่งร้อย บาทคาดว่าจะประกวดราคาแล้วก็เริ่มก่อสร้างได้ในช่วงปลายปีนี้และพร้อมที่จะเปิดให้บริการได้ภายในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หรือต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ